ขี่รถเลาะสูดอากาศยามมื้อเช้าจ้า อากาศเย็นๆ พู้นน่ะ ดอกไม้นำทาง ทางจะแม่นหลาย ตะเว็นกำลังสิขึ้นจ้า ชมดอกไม้นำกันจ้า ตะเว็นกำลังสิขึ้นเด้อพี่น้อง หมอกก็ลงแน่แล้วล่ะนี่ อากาศเย็น อากาศดีจ้า สวัสดีค่ะ